สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคในการเพาะลูกปลาหางนกยูงให้ได้ลูกเยอะเราต้องทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ผมขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ คือปลาหางนกยูงเนี่ยเขามีอายุสั้นใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เฉลี่ยสมัยนี้อายุประมาณสัก 10 เดือนถึง 1 ปีครับ แต่ส่วนมากก็จะประมาณ 10 เดือน 11 เดือนก็จะตายแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ซื้อปลาหางนกยูงมาเลี้ยงเนี่ยครับก็อยากที่จะเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงให้ได้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อมานะครับ ยกตัวอย่างสมมติบางทีเราซื้อปลามาคู่ละ300 บาทอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเสียเงินไปซื้อมาอีกเราก็อยากเพาะให้มันได้ลูกเยอะๆแล้วเราต้องทำยังไงกันบ้างมีเทคนิคยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับข้อแรกนะครับผมคือเราต้องหาแม่พันธุ์นะครับที่ค่อนข้างอายุเยอะหน่อย body ค่อนข้างใหญ่ครับเพราะว่าในการผสมพันธุ์นะครับถ้าเกิดแม่เนี่ยครับอายุเยอะแล้ว body ค่อนข้างใหญ่ตัวใหญ่ๆนะครับเวลาเขาออกลูกมา1ข้อนะครับจะสามารถออกลูกได้เยอะมากสูงสุดประมาณ 100 ตัวครับเทคนิคง่ายๆเลยก็คือหาแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างอายุเยอะหน่อยครับแล้วถามว่าถ้าเกิดเราไม่มีแม่พันธุ์อายุเยอะๆเนี่ยเราจะทำยังไงแม่พันธุ์ body ใหญ่ๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างง่ายๆเลยครับเมื่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาเนี่ยครับได้ทำการผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ body ของเขาเนี่ยจะทำการขยาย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 ออกไปเรื่อยๆครับสมมติว่าตอนอายุ 3 เดือนเนี่ยตัวเขาอาจจะประมาณนี้อยู่ครับหลังจากที่เขาท้องไป1ข้อเขาจะขยายขึ้นครับ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน คือถ้าเกิดแม่พันธุ์เนี่ยครับท้องหลายข้อมากเท่าไหร่ตัวของเขาเนี่ยก็จะยิ่งขยายไปมากเรื่อยๆครับเทคนิคง่ายๆก็คือเราไปซื้อแม่พันธุ์ที่อายุเยอะๆมาก็ได้ครับหรือ 2 ก็คือเราทำการผสมเข้าไปเองเนี่ยแหละครับผสมเข้าไปหลายๆข้อจนกว่าแม่พันธุ์มันจะอายุเยอะแล้วก็ body ใหญ่ๆมากถ้าเกิด body เขาใหญ่ๆแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าลูกที่ออกมาเนี่ยจะเยอะแน่นอนครับเทคนิคที่2นะครับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา1ต่อ1คู่ใช่ไหมครับซึ่งแบบนี้จะสามารถออกลูกได้ค่อนข้างน้อยครับจะมีโอกาสเสี่ยงในการที่เราจะเก็บลูกไม่ได้เพราะว่าบางทีตัวผู้เนี่ยอาจจะขี้เกียจไล่บางทีตัวผู้อาจจะอายุเยอะบางทีแม่พันธุ์อาจจะดุถามว่าแก้ไขปัญหานี้ยังไงผมแนะนำก็คือซื้อมาเลยครับผู้ 2 ตัวต่อเมีย 1 ตัว หรือจะเป็นผู้ 2 เมีย 2 ก็ได้ครับถ้าเกิดเราอยากเก็บลูกที่มันเยอะๆมากๆเหตุผลที่ผมไปซื้อผู้ 2 ตัวมาครับเพราะว่าเผื่อไว้ครับสมมติว่าเราถามร้านค้าแล้วว่า 2 ตัวนี้มันแบบไล่ขยันไล่แน่นอนแต่พอมาอยู่ในตู้ของเราแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ตัวที่ขยันไล่ตัวนึงเนี่ยอาจจะขี้เกียจไล่ส่วนอีกตัวนึงยังคงไล่ได้อยู่แล้วก็สามารถนำตัวที่ไล่ตัวนี้นำไปไล่กับแม่พันธุ์ทั้ง2ตัวนี้ได้ครับและถ้าเกิดแม่พันธุ์ทั้ง2ตัวนี้ออกลูกมาใช่ไหมครับคือเราก็จะได้ลูกมาและเซตแรกสมมุติว่าอายุ 3 เดือนคอกแรกก็ประมาณสัก 30 ตัว 2 ตัวรวมกันก็ 60 แล้วคุณยังสามารถเก็บไปได้อีกประมาณ 2-3 คอกครับจนกว่าน้ำเชื้อเนี่ยจะหมดถ้าเกิดน้ำเชื้อหมดเนี่ยแล้วก็ตัวผู้เข้าไปไล่เหมือนเดิมครับแล้วเรายังสามารถเก็บลูกได้อีกเหมือนเดิมครับเทคนิคที่3นะครับที่ผมนึกออกตอนนี้ก็คือเราเนี่ยครับต้องทำการเลี้ยงปลาหางนกยูงในอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำลงมาหน่อยครับเพราะว่าปกติแล้วอุณหภูมิในเมืองไทยเนี่ยครับจะอยู่ประมาณ 30 กว่าองศาใช่ไหมครับถ้าเกิดอุณหภูมิประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับกว่า 90% แม่พันธุ์เนี่ยครับจะออกลูกเป็นตัวผู้ค่อนข้างน้อยครับอย่างเช่น1ข้อ30 ตัวตัวผู้อาจจะเหลือสักประมาณ 8 ตัวตัวที่สวยๆจริงๆอาจจะเหลือสัก 2-3 ตัวมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์ลูกได้ค่อนข้างน้อยครับก็ง่ายๆเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นภาคเหนือเงี้ยใช่ไหมครับคืออุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่แล้วถ้าเกิดเราเพาะลูกปลาเนี่ยลูกปลาก็จะออกมาเยอะมากแล้วก็จะได้ตัวผู้เนี่ยที่จำนวนค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นก็มีโอกาสที่จะทำให้การเพาะของเราเนี่ยได้ลูกปลาที่ค่อนข้างเยอะขึ้นครับหรือสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพก็ได้หรือจะเป็นภาคอื่นก็ได้ครับสมมุติในกรณีที่เราเลี้ยงในห้องนะครับเราก็อาจจะทำการเปิดหน้าต่างไว้ให้มีลมถ่ายเท ตอนดึกๆอย่างเงี้ยอาจจะมาเปิดแอร์ให้น้องหน่อยหรืออาจจะเปิดพัดลมให้น้องอย่างเงี้ยครับเพื่อแบบลดอุณหภูมิภายในห้องให้มีอากาศถ่ายเทที่มากพอ หรือบางคนเนี่ยครับลงทุนหน่อยก็อาจจะแบบว่าเลี้ยงในห้องนอนส่วนตัวเลย แล้วก็ตอนดึกเนี่ยครับเปิดแอร์เสร็จปุ๊บตอนกลางวันก็ปิดแต่เปิดให้อากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสครับถ้าเกิดน้องปลาตัวนั้นออกลูกหรือท้องในช่วงที่แบบว่าหนาวๆเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกปลาของเราเนี่ยออกมาเป็นตัวผู้เยอะแล้วก็จะสามารถเก็บลูกเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากขึ้นครับก็มีทั้งหมด 3 ข้อครับเทคนิคในการเพาะลูกปลาหางนกยูงให้ได้จำนวนเยอะนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือใครมีข้อคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ